พี่น้อง นี่คือเจ้าตำรับของอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องนะครับนี่เนี่ยเนี่ยนะครับ
นี่อันคือลวกเครื่องในเด้อนี่
นี่ลวกพี่น้องเนี่ย
ลวกเครื่องในจ้ำแจ่ว
เป็นเนื้อสดๆเลยนะครับ
ขมๆนี่ นี่มักจุก็ได้
นี่ <laughs> หรือสิจุก็ได้นะครับ
เที่ยวจุก็ได้เด้อ
เนื้อเป็นเนื้อสดๆเลยได้พี่น้องนะครับ หลังจากพี่น้องออกมาจากทางธกสแล้วพี่น้องแวะมานะครับ หรือสิไปผู้สิไปสิมา
เดี๋ยวเพิ่นจัดให้
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้อง
ถังสีแดงถังสีแดง
นี่นะครับ นี่คือพ่อใหญ่จอยนะครับ ซึ่งหลายๆคนนี่ จำจำได้เสมอนะครับ ผู้ที่มาอ่าแวะไปแวะมาทางราศีนะครับ ผู้ที่เขาบอกง่ายๆผู้ที่มา ผ่านธกสเนาะพ่อใหญ่จอยเนาะ
อืม แม่นครับ
นี่นะครับพ่อใหญ่จอยเป็นไงราคาคือเก่าบ่คือขึ้นบ่คือลง
คือเก่าราคาคือเก่าขึ้นขึ้น
ฮะ
ราคาคือเดียวเก่า
ราคาคือเก่าแม่นบ่
คือเก่าคือเก่าคือเก่า
นี่คือเก่าแม่นสิเนื้อขึ้นก็สร้างแม่นบ่พ่อใหญ่จอย
อืมแม่น
นี่นะครับ เก็บถ่ายภาพบรรยากาศไม่พี่น้องนี่คือ
ราคาเดียวราคาคงเดิมไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ
นี่ ราคาเดียว ราคาเดียวเด้พี่น้องบ่เคยขึ้นเด้เพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าความแซ่บอยู่แซ่บคือเก่า เนี่ยเนี่ยนะครับผู้ที่บอกขมแปรตายนั่นก็บอกมาเลยนะครับเพราะว่าเราสิจัดให้ <laughs> นี่นะครับ หลายคนถามผมมานะครับพ่อใหญ่จอยยังอยู่คือเก่าบ่อยู่คือเก่าเราอ่ะบ่ไปไสเลยนะครับ
เดี๋ยวใต้งานเลย
นี่นะครับผู้ลางคนถามมาว่าแต่เราเสียชีวิตแล้วยังไม่ได้เสียชีวิตเลยพี่น้องยังคนก่อยอยู่คือเก่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับก่อยเราพี่น้องนะครับ เก็บถ่ายภาพช่วงนี้คนกำลังลังเขาลานได้พี่น้องนะครับ ช่วงก่อนก่อนเที่ยงเนี่ย คนที่เริ่มเข้ามาได้พี่น้องนะครับ บางคนนี่แทบสิมายืนถ่าเลยนะครับ เป็นลานบ่ใหญ่ได้พี่น้องนะครับ เป็นลานน้อยๆอยู่แต่ว่า เก็บ ตำนานไว้มองนี้นะครับ เป็นลานก้อย ต้มลาบนะครับ ของเมืองราศีสไลยพี่น้องนะครับ ซึ่ง ร้านเรามีหลายอย่างเลยพี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็น ต้มลาบก้อยลวกนะครับ นี่สิเป็น พวกปลาดุกนะครับ เป็นย่างปลาดุกได้พี่น้องหรือว่าสิเป็นส้มนะครับ นี่นะครับ เก็บถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาข้างธกสเด้อพี่น้องเด้อนะครับ <laughs> ข้างธกสพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย น่าบุญน่ะ เนี่ยเนี่ยนี่คือสูตรพ่อใหญ่จอยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ ออกไปถึงมหาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แวะมาได้พี่น้อง เนี่ยบู เว้ยบูเว้ยเนี่ยนะครับพร้อมกับข้าวฮ้อนๆเด้อพี่น้องพูดนะครับข้าวฮ้อนๆนะครับข้าวฮ้อนวาบวาบเลยพี่น้อง นี่นะครับ
ไปโตลวก
เก็บถ่ายภาพบรรยากาศไม่พี่ให้น้องนะครับ นี่คือนะครับลานลาบพ่อใหญ่จอยเด้อนะครับข้างธกสอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง ทั้งผู้ที่ตรงไปทั้งมหาได้พี่น้องนะครับลานบ่ใหญ่นะครับ แต่ว่า เก็บตำนานไว้พี่น้อง นี่นะครับ